สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบจ้ะพี่น้อง วันอังคารที่ยี่สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ เขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง พิกัดกะไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
แม่น
ป่านาจรวยอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง ผู้พลานสูงเฮาอีกแล้วจ้ะ สิโศกสิมานบอมานี้เนาะมาดุนน้ำกันเลยจ้ะพี่น้อง ไป
ไป ลุ้นกันน้ำอีก มือหนึ่ง ว่ามันสิโศกสิหมานบ่มีน้อยยายน้อ เข้าป่าน้ำกันเบิง
เอา สูงมันเลยพี่น้อง
มาหอดยายก่อนก็เห็นอีกครับบาด เฮ็ด
สูงมันมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกอเนาะ
เฮ็ดกอเฮ็ดกอ
เฮ็ดกออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาสูงสูงมันมาเด้อมานี่ สองดอกจ้ะ
งามเลยเนาะ
แม่น เฮ็ดผึ่งแต่จ้ะ ผึ่งแดงจ้ะ เฮ็ดทานจ้ะวู้ สองดอกจ้ะเฮ็ดทาน ผึ่งผักกวนจ้ะ ผึ่งขาวจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นแมงกิน ผึ่งเลือดจ้ะ เม็ดผึ่งดำจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เม็ดข้าวดินจ้ะ รถกระยางหัวจ้ะพี่น้อง หล่อนาหัว ให้พี่คอนลงมาก่อน ให้ลูกมาหับนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกับบ่ทันใดพ่อ เกียงอยู่เด้อพี่น้อง เฮ็ดกับบ่ทันได้พ่อเกียงอยู่ ให้ลูกมาหับบัดนี้ รถเมื่อปลา รถยางหัว ใครยืนหัวหล่อหนาว่าหัวหล่อหลัง หล่อหลังเงินเขา สิบดเมื่อคักแล้ว หาเราลงอีกก่อนพี่น้องหาขาลูก ให้ลูกมาหับ บ่ได้ก็สิได้เมื่อซื่อๆแหละพี่น้องมื้อนี้ แดงซ้ำจ้ะพี่น้อง ลูกผึ่งขาวจ้ะ เฮ็ดนานวลจ้ะ อ๋อขอให้เราโงกขาวจ้ะพี่น้อง โงกหลงบ่นี่ ดอกหนึ่ง เทียบมันก็น่าไข่เลย ฝนก็ตกมาแล้วพี่น้องโอ้ยละโงกบานตัวนี้ คิดจริงๆ มันบานจนเน่าก็มีตัวนี้พี่น้อง มันลอยออก อืมเฮ็ดถึงข้าวเกินจ้ะ เฮ็ดละโงกก็เห็นโซเซจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบาน ยังบานแข็งอยู่เลยนี่พี่น้อง เห็นบ่หลาย มองละดอก เฮ็ดทานจ้ะ โอ้ยขาบักใหญ่เลย เฮ็ดทานก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกยังแข็งอยู่เลยสิค่ะ ขาใหญ่ๆเลย โอ้ยขาบักใหญ่เลยคุณนะ ดอกนั่นจ้ะ ดอกจุ่มๆเลยดอกนี่ ดอกนี่ น้องเฮ็ดทานอีกแล้วจ้ะ ลองได้บ่จ้ะพี่น้อง โอ้บ่ได้ ของมันดำ ถุงยังขาวอยู่ เริ่มบานเลยเฮ็ดทาน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้บ่ได้ โอ้ขึ้นดิ ใส่บอล โอ้ยงามอยู่เด้อล่ะน่ะท้องนี่นี่เด้ดอกนึง บานอยู่ที่จ้ะ แต่ว่าบานยังอันยังท้องขาวอยู่จ้ะ ยังไงบ่โอ้ยได้อยู่เลยนะ ดอกยังแข็งแข็งอยู่ บ่ได้เลยบ่ได้ เนี่ยท้องท้องลำมันเนาะ มันจะเฮ็ดทานหน่อยแบบแบบนึงเลยพี่น้องนี่อีกชนิดหนึ่งเลยนี่ กินได้จ้ะ พึ่งข้าวโกนจ้ะ ข้าวบุโกนจ้ะพี่น้องข้างล่างจ้ะ เอาพี่น้องหลังจากมาตาหาเห็ดล่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้บ่หลายจ้ะ ไอ้เครื่องตาเนาะจ้ะเห็ดเห็ดทานก็อาจมีแต่ดอกบานๆจ้ะพี่น้องเห็ดก็บ่งามบ่ได้มื้อนี้บ่ได้บ่มานมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยสิชวนลูกว่าอยากกินยำยาข้าวปุ่นจ้ะพี่น้อง ยายกรก็เลยสิ ลูกซื้อมาซื้ออุปกรณ์ซื้อข้าวปุ่นซื้ออะไรมาซื้อผัก ก็สิมาต้มน้ำยาข้าวปุ่นจ้ะ ทางมาทางหมอก่อน นี่น้ำยาเงียบปลานิ่นจ้ะพี่น้อง เอาตะไคร้ใส่ ใส่หัวหอมกระเทียม พริกแห้ง เผ็ดที่เผ็ดๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเขายังสิอันน้ำเดือดเขาจะเอาปลาใส่จ้ะพี่น้องนี่ลูกซื้อปลามาปลาเนียนตัวหนึ่ง ไม่เห็ดกินเสียบๆก่อน คืออยาก น้ำเดือดเอาปลาลงก่อนบัด เอามาขึ้นไป อืมใส่ได้แล้ว เปื่อยจ้ะพี่น้อง ดูนะ อ่ะพอละ กงไปตำ อุ้ยหอมเลย โอ้ยบ่ได้เอาใบกูดใส่เดี๋ยวยำอันนี้ก็เขายังใส่ก็ได้ ตักเครื่องไปแล้วก่อน เผ็ดอยู่เด้นี่เนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด มันจมนะ ตามมา เหยียบเหยียบนี่นะเห็นหงดู
มันเหมือนอยู่บ่เห็นเลย
พริกก็ตำที่กันเลยจ้ะพี่น้อง ต้ม ไอ้ก่อนมาใส่พริกแกงด้วยนี่พี่น้อง เอาพริกนี่ค่ะ อืมเอาตักปลาบัง โอ้ปลาตัวใหญ่นี่ พี่ หม้อในเบิดตัวนี้ ตั้งสีก่อน เดี๋ยวไปแกงกองเอา อากาศก็ร้อนๆเลยพี่น้องโอ้ร้อนเอา อันนี้เฮ็ดก็บ่ออก เฮ็ดก็หายาก เบิด โอ้เผ็ดไข่เด่น กะ เจนกันนะ กลางปลา เอาสองก่อน มันก็หอด การหอดเอาแห้ง นี่ น้ำขุ่นคักเด้อปลาตัวใหญ่นะ ต้องให้มันละเอียดแห้งเนาะ จังโอ้ย มาหน่อยก็พอมาหน่อย มาบาน ไปขัวซะก่อนบานพี่น้อง คลุกใส่ ตัวมันหอมกัน หัวหอมหอมเราจะเอาน้ำต้มปลาเฮานี่แหละพี่น้องที่จะใส่เลยกัน ตัวหอมหอม เอามีกลางปลาเลย อ๋อ กลัวแห้งเลยจ้ะพี่น้อง เราก็สิเอาน้ำต้ม น้ำต้มปลาแดกเอาน้ำต้มปลามาหั่นนี่ละเทใส่เลย ใส่เบิดมันก่อน อ่า ตะไคร้กับอันใบบักกูดขัวเสร็จก็เลยจ้ะพี่น้อง กินกับสายใส่ กินกับสายก็มาเอามาตะปลาน่ะพี่น้องมาทานใหม่ เอามานำ ใส่น้ำยากระปุ่น ใส่ปลา เอามาปรุงกันพี่น้องเอาปลาน้ำปลาแดกสีก่อน เพิ่มความนัว บ่ เอาเกลือใส่ก่อน บ่นัวปานใด เดี๋ยวเพิ่ม ความเข้มข้นอีกได้พี่น้องนี่เอารสดีใส่อีกใส่น้ำ
ใส่ผิดทางบ่
ใส่ เอาก็เปิดสองทางตัวนี้ <laughs> เปิดสองทาง นี่ต้องใส่หลายเพราะรสดีมันมีรสเค็มนะ ผงนัวสิก่อน ใส่ไปใส่มาสิเค็มใส่ เอาใส่บ่หลายดอกผงนัว น้ำตาลใส่น้อยหนึ่ง เพิ่มความกลมกล่อม เบิ่งหน่อย อืม จะเสียเพียงพี่น้องเลย ยาปลา เดี๋ยวก่อนจะชิมมันก่อน เนื้อแตกเนื้อแตน อืม แซ่บๆ เอาเกลือสีก่อนเอาน้ำปลา ต้มนัว พอเลยบัน เนื้อแตกเนื้อแตนพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลไฟ กินได้บาน มันก็สีโรย ใบ ต้นหอม โป้งลงได้เลยบาน เบิ่งเสียหนังแต่แสบ เป็น เป็นแต่แสบแห้งพี่น้อง เอาไปเลยละเอาไปล่าง อุ้ยลูกสีเราใส่บ่
ใช่เอามาใส่เลย
ไม่ได้พี่น้องเลยใส่ลูกสีก่อน ลืมขั้นตอนพี่น้อง <laughs> ลืมใส่ปลาอันนี้ ลืมใส่อันลูกชิ้นปลา เทใส่เลย ต้นหอมใส่ละบัดนี้ใส่ชิ้นน้ำกรดมานี่ ใบหอมที่สิเปื่อย ลืมขั้นตอนได้บัดไม่ได้เฮ็ดโดนแล้วก็ได้ โอ้ย น่ะ เอา จะเข้ากันกิน อ๋อเรียบร้อยเลยบัดโอ้ยเต็มหม้อเลยน้ำยาข้าวปุ่นพี่น้อง มามามา จะได้พ่อใหญ่พ่อน เอาเสียเบิ่ง แซ่บบ่ ฝีมืออย่าก่อน นี่คือจานใหญ่บ่พี่น้อง มันจังสีบ่อัน ต้องจับ ให้พ่อใหญ่พ่อนเราชิมเบิ่ง นี่ผัก ผักคือถั่วงอกกับมัน กระหล่ำกับตุถั่ว ต้องจับด้วยนี่บ่บ่ได้หลายด้วยนี่พ่อใหญ่พ่อน เอาอะไรดอกเอาสิ
โอ้ก็อะไรสิมันสิกินเบิด
มันบ่หลายได้สองจับนี่นี่ สองจับนี่นี่มันอันนี้ซื่อๆเอา ชิมเบิ่งแซ่บบ่ เอาน้ำปลาเกลือ หอมพี่น้อง ไอ้ก่อนชิมเบิ่งก่อนจะจับ
มามาพี่น้องมา กินขนมจีนน้ำกัน ที่หมูก้อนใหญ่ก่อนพี่มือ
<laughs> เป็นยังไงติ แซ่บคือบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่ โอ้ยอยากกินข้าวเมาด้วยบ้านข้าวมันไข่ข้าวเมา ข้าวเมาหน้าข้าวเมาหน้าปัง ชิมมันกันพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ หอนหอนหอนเหือแตงเหือแตง
โจ๊ะ
เอา ตำโหดบ่
ตามว่าง จะจัดตามใหญ่ใช่ไหม
บ่แม่นมันมันฉ่ำมันจังอันนี้ มันจังอันนี้บ่เหียเข้าไปมันจานอยู่เหีย เจ้ถั่วแนวไหนมันจังบ่เหีย
อืมแซ่บตัวละ อืม
อืม แซ่บอยู่ ข้าวเที่ยงไม่กินดิพี่น้อง
ก็จะหาเห็ดก็ไม่เห็ดกับปุ่นมา
อืม คิดอยากจะอยู่ป่า
มื้อนี้พ่อใหญ่ข้อนก็ไปหาเห็ดคือกันเด้อพี่น้อง
รถไปยางหัวบ่
รถยางหัว ก็เลยเอารถมามัน ให้ลูกไปหับ ไปหับแม่มัน มาเฮ็ดเวียกน้ำเหือนน้ำตาล
เอาพี่น้องเอ้ย เอาเสืออย่างเราเช็ด <laughs> มันห่อ เงาแตงเงาแตงอยู่ เอาพี่น้อง กะทิ จบคลิปซ้ำนี้เนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มาลุ้นกันต่อพี่น้องมื้ออื่นสิไปหาอีหยังเนาะในช่วงเฮ็ดกับบ่มีพี่น้อง เฮ็ดก่อนไปหาน่ะมันบ่ค่อยมีอยู่กับบ่หลายบ่แม่นว่าบ่มีเนาะ
แม่น
ก็มีผู้ได้เก็บได้เกงอยู่แต่ว่าหันบ่หลายนะหายากเติบ เจ้าสิห่อดอกโอ้เจ้าสิห่อดอกหนึงเอ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ